แนะนำแอปสำหรับถ่ายรูปถ่ายคลิปนะคะ รับรองว่าแอปนี้สาวๆจะต้องถูกใจแน่นอนค่ะ ชื่อแอป Snow นะคะ SNOW นะคะ ไปหาดาวน์โหลดเอาได้เลยนะคะ ใช้งานได้ฟรีเนาะ พอเข้ามานะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการที่จะถ่ายคลิปนะคะ ก็ให้เลือกไปที่วิดีโอนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าของเรานะคะ หนังหน้าของเราก่อนที่เราจะใส่เอฟเฟกต์ใส่ฟิลเตอร์เข้าไปนะคะ ให้เลือกไปที่เอฟเฟกต์นะคะ เขาก็จะมีเอฟเฟกต์ที่เกี่ยวกับ beauty ให้เราเลือกใช้นะคะทำให้เราสวยขึ้นไปในพริบตานะคะ โดยที่เราไม่ต้องแต่งหน้าเสียเวลาทีเป็นชั่วโมงเนาะ พอเลือกเอฟเฟกต์นะคะ ให้มองไปที่หมวดหมู่ที่ชื่อว่า beauty นะคะ beauty อันนี้จะเป็นรวมเอฟเฟกต์เกี่ยวกับการแต่งหน้านะคะ ก็ลองเลือกดูนะคะ ว่าเพื่อนๆชอบสไตล์การแต่งหน้าแบบไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าอันไหนที่มันขึ้นคำว่า VIP นะคะ นั่นคือว่าคุณจะต้องสมัครเป็น VIP ก่อน จะต้องเสียเงินก่อนนะคะ ถึงจะใช้เอฟเฟกต์นี้ได้เนาะ แต่ปกติก็จะมีเอฟเฟกต์หลายเอฟเฟกต์เลยนะ ที่ใช้งานได้ฟรีแล้วก็สวยด้วยนะคะ สมมุติว่าอันนี้นะคะ Oscar Makeup เราลองเลือกดู แวบ <laughs> สวยขึ้นมาเลยนะคะ แต่มันก็จะดูหลอกๆนะคะ ดังนั้นก็เพื่อนๆก็ลองเลือกดู ลองเลือกเอฟเฟกต์ที่มันเข้ากับเรานะคะ บางทีมันแต่งเวอร์เกินมันก็ทำให้ดูไม่ดีเนาะ สมมติว่าเราต้องการเอฟเฟกต์อันนี้ แล้วเราต้องการที่จะเซฟเก็บเอาไว้ใช้ในภายหลังนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยกดค้างเลยนะคะ กดค้างตัวนี้ แล้วมันก็จะเป็นรูปดาว เป็นเซฟเป็น favorite เก็บไว้นะคะ คราวหน้าถ้าเราต้องการที่จะใช้แอปนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องมานั่งเลือกแบบนี้แล้วนะ เราก็ไปที่เอฟเฟกต์นะคะ แล้วก็ ไปที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ไปที่รูปดาวเนาะ ก็จะมีรูปเอฟเฟกต์ที่จี๊ดเนี่ยเซฟเก็บเอาไว้นะคะ ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาหาในหมวดหมู่ beauty อีกนะคะ